ละเอียดยังไงก็จะเชิญท่าน ทางทหารเรือนะครับดำเนินการ
ครับขอขอบพระคุณท่านวิชัยนะครับในการ ขอบคุณครับครับก็ในส่วนนี้เองทางกองทัพเรือเนี่ยต้องขอขอบคุณท่านวิชัยนะครับท่านเลขาธิการปปส.เป็นอย่างสูงนะครับเนื่องจากเรื่องนี้เป็นเรื่องที่กองทัพเรือให้ความสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับในเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดซึ่งเราก็ได้ให้ความร่วมมือนะครับกับทางปปส.มาตลอดนะครับซึ่งในรายละเอียดทั้งหมดเนี่ยผมขออนุญาตให้ทางพลเรือโทสิทธิชัยต่างใจนะครับ ท่านเป็นรองเสนาธิการทหารเรือนะครับชี้แจงในภาพรวมก่อนนะครับเดี๋ยวจะให้ทางผู้ปฏิบัติชี้แจงต่อไปครับเชิญครับ
ครับสวัสดีครับผมในฐานะรองเสนาธิการศูนย์ในการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดกองทัพเรือครับก็กองทัพเรือมีการจัดตั้ง ศูนย์ในการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดของกองทัพเรือโดยมีผู้บัญชาการทหารเรือเป็นผู้อำนวยการศูนย์ครับ และได้มีการกำหนดแผนการป้องกันสกัดกั้นจับกุมและก็ปราบปราม การลักลอบขนยาเสพติด ในพื้นที่ทั้งทางบกและทางทะเล ที่กองทัพเรือรับผิดชอบรวมทั้งพื้นที่ในแม่น้ำโขง ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือพร้อมกับกำหนดหน่วยงานในกองทัพเรือเพื่อทำหน้าที่รับผิดชอบในการปราบปรามและจับกุมในแต่ละพื้นที่ซึ่งการจับกุมในครั้งนี้คือพื้นที่ชายทะเล ในภาคตะวันออก ในจังหวัดระยองและหน่วยงานที่เข้าปราบปรามจับกุมยาเสพติดร่วมกับปปสในครั้งนี้ก็คือ ชุดปฏิบัติการพิเศษของหน่วยสงครามพิเศษทางเรือ กองเรือยุทธการหรือหน่วยซีลของกองทัพเรือครับ ซึ่งรายละเอียดการปฏิบัติในแต่ละขั้นตอนวิธีการของชุดจับกุมผมขอให้พลเรือตรีตินกร กาญจน เตมีผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือกองเรือยุทธการในฐานะที่เป็นผู้บัญชาของชุดปฏิบัติการเป็นผู้นำเรียนข้อมูลต่อไปครับ
สวัสดีครับพลเรือตรีธินกร กาญจนเตมีครับผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือกองเรือยุทธการนะครับ ในฐานะหัวหน้าส่วนควบคุมส่วนหน้าครับสปปสพวนะครับก็ การดำเนินการเนี่ยเราก็ได้ประสานข้อมูลกับปปสนะครับทั้งระดับนโยบายและก็ระดับผู้ปฏิบัติในพื้นที่ครับซึ่งเคสเคสเนี้ยนะครับเรา ก็ได้มีความเคลื่อนไหวของเป้าหมายเนี่ยตั้งแต่ เดือนพฤศจิกายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ปีที่แล้วนะครับ โดย สายข่าวเนี่ยได้ได้รายงานว่ามี เรือปอปอเรือเนี่ยนะครับได้มีการขนยาเสพติดมาระยะหนึ่งแล้วแล้วก็ เราก็ได้เข้าไปพิสูจน์ทราบในพื้นที่แล้วก็ ไป เทสซิ่งนะครับในตำบลที่ที่เราได้ รับรายงานข่าว ครับก็ปรากฏว่าเป้าหมายเนี่ย ได้ดำเนินการ จะดำเนินการก็เดือนเมษาแล้วแต่ว่าก็มีการเลื่อนมาเรื่อยๆครับจนถึงเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้าที่ผ่านมานะครับก็มีความเคลื่อนไหว โดยมีการลงน้ำมันลงน้ำลงเสบียง ที่ที่เรือนะแล้วก็ ในวันที่สามสิบเนี่ยก็ช่วงเช้าก็จะมีการลงน้ำเพิ่มเติมแล้วก็ลง เสบียงเพิ่มเติม ครับจนถึงเวลาสองทุ่มสี่สิบแปดนาทีเนี่ยก็มียาเสพติดรถใหญ่ที่ที่บรรทุกมาในรถบรรทุกแล้วก็ลำเลียงลงเรือครับหลังจากนั้นประมาณห้านาทีคือสองทุ่มห้าสิบสามเนี่ยเรือก็ได้ออกนะครับ สายข่าวก็ได้ แจ้งเตือน กำลังผู้ปฏิบัติการของเราซึ่ง มีของนสลครับหนึ่งทีมแล้วก็ของปปสที่มาสนับสนุนด้วยหนึ่งทีมครับแต่ว่าเรือออกไปแล้วเนี่ยเราก็ได้ สะกดรอยตาม ซึ่งตรงนี้เราต้องปิดเป็นความลับมากที่สุดเพราะว่า กระบวนการเนี่ยมีอิทธิพลแล้วก็มีเครือข่าย เป็นหูเป็นตาในพื้นที่เต็มไปหมดเพราะฉะนั้นเราจะไม่ให้เขาพึ่งพาในการปฏิบัติของเรา